มาทำพิธีขอบารมีของพ่อขุนเม็งรายมหาราชช่วยเหลือ ให้พ้นจากเคราะห์ภัยในการครั้งนี้ เราทำดีคนไม่เห็น ไม่ต้องท้อแท้ใจ ไม่ต้องสิ้นหวัง ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ฟ้าดินต้องเห็นใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจ แม้แต่คนก็ยังต้องเห็นใจที่จะมาช่วยเหลือ
ที่กายที่เสื้อผ้า มันอยู่ที่จิต มันอยู่ที่จิต นี่แหละ ฉะนั้นก็เลยบอกว่าคุณครูบวชจิตจะโอเคกว่า พอบวชจิตคุณครูสามารถไปนู่นไปนี่ได้ ถ้าครูบวชอย่างนั้นน่ะครูต้องอยู่ภายในวัด 1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่ตามที่วัด ออกนอกไม่ได้ มีปัญหา เกิดเด็กไม่สบายอยู่ดีปุ๊บ ไม่สบายต้องอาศัยว่า ขอนี่มาเซ็นหน่อยอะไรแบบ มันยากลำบากละ อันเนี้ยไม่งั้นนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณครูไปเนี่ย แม้ว่าเป็นความดีนะ แต่ความดีที่มีโทษก็คือว่าละเลยหน้าที่ เรามีหน้าที่อยู่ แต่ว่าไม่
เหล่าลูกหลานจะไม่เบื่อหน่ายต่อการสร้างเหตุดี จะมีปีติในการบำเพ็ญมากขึ้น จะศรัทธามั่นคงมั่นใจในเหตุดีที่เราได้กระทำ ไม่หวั่นไหวไปตามภวกาลแห่งธรรม สร้างเหตุดีย่อมได้รับผลดีแน่นอน เราทำดีอย่างจริงใจ ฟ้าดินย่อมรับรู้ ถึงแม้เราไม่ได้ขอ ฟ้าดินก็ยังต้องช่วย นี่คือปรมัตถสัจธรรม
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
อะหัง ภันเต
อะหัง ภันเต
มะมะ
มะมะ
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
อิวะ
อิวะ
เม็งราย
เม็งราย
มหาราช
มหาราช
ราชานัง
ราชานัง
ปาทัง
ปาทัง
วันทามิ
วันทามิ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ
อะหัง ภันเต มะมะ มาตาปิตุนัง อิวะ เม็งราย มหาราช ราชานัง ปาทัง วันทามิ สาธุ สาธุ อะหัง ภันเต มะมะ มาตาปิตุนัง อิวะ เม็งราย มหาราช ราชานัง ปาทัง วันทามิ เหล่าลูกหลานพสกนิกร ดีละอัตในวันนี้ก็หากว่าเป๋นวันดี สิริสุภมังคละอันประเสริฐ ล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตังหลาย บัดนี้ หมายมีเหล่าลูกหลานพสกนิกรของป้อขุนเม็งราย พญาเม็งราย ว่าสนั่นจะดีหลี มาขอความช่วยเหลือของนางสาวนุชนาถ บุญยะ บุญคงนะ บุญคง ขออี่ป้อ ป้อขุนเม็งรายมหาราชโปรดเมตต๋า บำบัดทุกข์บำรุงสุขหื้อกับผู้เขาตวย สาธุ สาธุ มีดังนี้คือ
ข้าพเจ้า นางสาวนุชนาถบุญคง อยู่ที่ 321 หมู่ 9 ตำบลโยนก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย ลูกได้ทำมูลนิธิบ้านครูน้ำ โดยมีวัตถุประสงค์ ช่วยฝึกช่วย เด็กและผู้หญิงที่ ยากลำบากตามตะเข็บชายแดน ให้ได้รับการช่วยเหลือ ให้เขามีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย และ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าดิน
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คนที่เข้าใจธรรมะ
โดยไม่ถูก
คนที่เห็นคุณงามความดีของเรา
ใคร เอาเปรียบ
ก็ยังมีอยู่ ไม่ใช่ว่าทุกคนไม่เห็นความดีเรา
ล่อลวงเขา ไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านยังมองเห็นเราอยู่
ทำไม่ดีไม่ร้าย
ถ้าเราตั้งมั่นจริง
ขาย มนุษย์
ท่านย่อมเห็นความภาคเพียร
ข้าพเจ้าได้ทำ
วิริยะอุตสาหะของเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะมาช่วย
มูลนิธิ และ
แม้แต่สัตบุรุษ
ดูแล
คนดี บัณฑิต
เลี้ยงดู
ผู้รู้หรือแม้แต่คน
เด็ก และผู้หญิงกลุ่มนี้
ก็จะเห็นคุณค่า คุณงามความดีของเรา
ให้เข้าสู่ในโลกของ
ก็จะมาช่วยเหลือส่งเสริมอุ้มชู
และ
สภาวะการต่างๆ
เสรีภา ในการดำรง
สภาพแวดล้อมทำให้เราต้องรอเวลาจึงส่งผล
เด็กๆกลุ่มนี้
คือภาวะการจะเป็นห่วงๆ หรือเป็นห่วงๆหนึ่ง เช่น
ประโยชน์
ภาวะการช่วงนี้ก็จะเป็นเช่นนี้
ก็
อีกห่วงหนึ่งอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เขา
เราทำดีก็จริง แต่มันเหมือนกับห่วงชะตามีขึ้นมีลง หรืออะไรต่างๆ ที่ทำให้เราต้องรอเวลา ฉะนั้นเราต้องเข้าใจ เราต้องอดทน พอเราผ่านพ้นห่วงนี้ไปได้แล้ว ก็จะดี เหมือนกับดอกบัวหรือว่าบัว เข้าสู่ฤดูหนาว ก็จะเก็บตัว ร่วงโรย ออกดอกในช่วงปลายฤดูร้อน ต่อต้นฤดูฝน ก็จะเบ่งบานขึ้นมาใหม่ ห่วงนี้จะฝึกให้เรารู้จักอดทน บางครั้งเราทำดีก็ต้องอดทนรอ ถ้าบัวมัวแต่น้อยอกน้อยใจ เลิกละความเพียรพยายาม ล้มเลิกเสียกลางคันก็จะเสียโอกาส เสียสิ่งที่ทำมาก็ฟรีไปเลย ลักษณะเช่นนี้เรียกว่าปลาตายน้ำตื้น เจอลำบากนิดนึงก็ไม่เอาแล้ว เราทำดีแล้ว ตอนนี้ไม่มีใครเห็น ก็ต้องเพียรพยายามทำ จนฟ้าดินคนอื่นเห็นถึงความตั้งอกตั้งใจ ตั้งอกตั้งใจ เต็มใจเต็มกำลัง จริงจังจริงใจเด็ดขาด เขาก็จะช่วยสนับสนุน บางครั้งเราทำดี อาจจะโดนกลั่นแกล้ง โดนต่อว่ากล่าวร้ายให้ร้าย เวลานี้เราจะห่อเหี่ยว เหี่ยวเฉา แต่เราต้องมั่นใจทำดี สร้างเหตุดี สืบเนื่องต่อกันไปอย่างสม่ำเสมอ
มูลนิธิเพื่อจะให้เด็กๆได้มีที่อยู่ที่กินที่อยู่รอดและเติบโตในสังคมที่ดีในบ้านเมือง ของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆกลุ่มนี้จะเติบโตและเจริญงอกงามไม่ทำปัญหาให้กับบ้านเมือง
เราทำดีไม่อายฟ้าดิน จงมั่นใจทำอย่างเต็มที่ ไม่หวั่นไหว ไม่ท้อแท้ใจ มีหัวใจห้า กตัญญู ศรัทธา เชื่อมั่น หนักแน่น มั่นคง ต้องเกิดผลสัมฤทธิผลแน่นอน